เอาละ สวัสดีสวีดัตกับเช้าวันนี้ที่สดใสสำหรับแฟนผีทุกท่านนะครับเมื่อคืนนี้เป็นยังไงกันบ้างมีใครรอดูอยู่บ้างไหมผม ตั้งนาฬิการอขึ้นมาเพื่อดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะฮะ เอาชนะอตาลันตานะครับไปได้3-2 ชนิดที่เรียกว่าพลิกนรกกันเลยทีเดียว นะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในระบบแผนการเล่น 4-2-3-1 นะครับ โดยวางเฟสกับแม็กโทมิเน่ลูกรักทั้งสองของผมคู่กลางไว้เลยครับจัดคู่เต็มๆคือเห็นตัวแล้วมั่นใจว่าวันนี้น่าจะสู้แอตแลนตาได้ แต่ว่าพอเริ่มเล่นเกมไปปุ๊บมันก็ สู้ได้นะ โซชาค่อนเล่นพยายามเล่น out of back ค่อยๆต่อบอลขึ้นมาสู้เล่นดึงจังหวะไม่เร่งจังหวะเร็วไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไปค่อยๆเล่นตามจังหวะไป ส่วนอตาลันต้าเขาก็มา ตามแนวเขาคือเขาก็จะมาเล่นบอลค่อนข้างที่จะเร็วกว่าแล้วก็ ขึงไล่บอลสูงกว่านั่นเองนะครับเพรสซิ่งสูงกว่า แต่โซชาเนี่ยก็จะให้ทีมเนี่ยลงไปแพ็คตั้งรับอยู่ในครึ่งสนามลงไปรับที่ครึ่งสนามละ คือลงไปบังลาย ตั้งโซนครึ่งสนามมากกว่านะฮะ เกมก็ ผ่านไปจริงๆทั้งสองทีมนี้เล่นกันสูสีนะ แต่แมนยูมามีปัญหาตรงเรื่องของ สมาธิอีกแล้ว นะครับเป็นปัญหาที่แก้ยากมากฤดูกาลนี้ แนวรับของทีมค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องสมาธิ บ่อย บ่อยจนแบบว่าบ่อยจนน่ารำคาญอ่ะคือถ้าเกิดคุณเป็นผู้จัดการทีมคุณคงอยากจะเขกกะโหลกมันสักทีอะนะ คือถ้าคุณเป็นโซชาคุณก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่า คือแผนน่ะเตรียมมาดีโว้ยดีแผนแม่งโคตรดีแผนดี แต่มึงเล่นอย่างนี้เหรอคือสมาธิมึงไม่มีอ่ะ บางครั้งหลายจังหวะเห็นว่าสมาธิค่อนข้างจะตก สองลูกที่เสีย ไม่โทษแม็กควายนะครับแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่เหมือนว่าตัดสินใจ ตัวเขาอะจะเช็ค ล้ำหน้าไม่ตามไปประกบแต่ว่ามันไม่ล้ำเพราะว่าตัวที่หลุดไปมันไม่ล้ำไง มันก็เลยโดนตบเข้ากลางยิงซะโล่งๆตัวที่ต้องตามประกบไม่มีนะครับ ก็ซวยไปโดนขึ้นนำ 1-0 พอโดนแล้วอ่ะทีนี้ต้องบอกว่าใครที่บอกว่าแมนยูเนี่ยแก้เกมช้าไปดูใหม่นะครับโดน 1-0 ปุ๊บ ไล่บอล pressing ดันเกมขึ้นมาเล่น ในแดนคู่ต่อสู้นะ นี่ดันขึ้นมาเล่นในแดนคู่แข่งเลยนะครับ อันนี้เขาแก้เกมแล้วนะคงถูกใจแฟนๆที่สายคิดว่าเขาไม่แก้เกมเหี้ยเลยนะคือเขาแก้นะแก้แล้ว กำลังเล่นไปได้ดีมาเจอลูกเตะมุม อีกแล้ว คือเข้าใจนะครับว่า เล่น set piece รับ set piece แบบวางโซนอะพอเขาให้แบบยืนโซนไว้อะที่จริง โซนมันก็คุมดีแหละแต่ว่า พลาดนิดเดียวโดนตัดหน้าไปนะ ก็โดนนำ 2-0 เจ็ดเคเชด โดนนำ 2-0 ผมว่าหลายคนปิดทีวีอ่ะ เชื่อไหมว่าหลายคนปิดทีวีแล้วและกะว่าเช้านี้มามึงโอเล่เอาแน่ๆ แต่ขอโทษ ผมเห็นตั้งแต่ท้ายเกมแล้วพอโดน 2-0 ปุ๊บ แมนยูปรับการเล่นครับ เล่นเร็วขึ้น นะปรับ speed บอลเร็วขึ้นแล้วก็ไล่บอลถึงหน้าประตูคู่แข่งเลยคราวนี้ไล่สูงขึ้นพอไล่สูงขึ้นเกิดอะไรครับมีโอกาสเข้าทำที่มากขึ้นนั่นแหละเนาะ งั้นก็ปรับการเล่น บอลเนี่ยไม่มีเตะสาดขึ้นมานะครับบอลออกหลังอตาลันต้าบุกขึ้นมาปอกหลังปุ๊บ คือจากลูกตั้งเตะคือส่งให้กองหลังแล้วต่อบอลขึ้นไปข้างหน้าเลยเล่น work into the box นะฮะ ไม่ยิงที่ยิงกว้างนะ จังหวะที่เสียดายในครึ่งแรก ผมเสียดายจังหวะของเฟสมากๆลูกนั้นนี่คือถ้าเข้านี่คือ เขาเรียกว่าสยบคำวิจารณ์ได้แบบว่า สะใจมากๆอ่ะไอ้ลูกรักคนนี้นะครับแต่เสียดายไม่เข้าเฉียดไปนิดเดียว กับลูกของ แรชฟอร์ดหลุดเข้าไป ยิงคล้ายๆถ้าลูกนี้เข้าก็จะคล้ายๆลูกที่ตีไข่แตกเป็น 2-1 นั่นแหละเข้ามุมนะครับ ไม่เข้าก่อนที่จะจบครึ่งแรกไปเนาะ ทีนี้พอมาเข้าสู่ครึ่งหลัง คือไม่นับว่าประตูตัวหลักคู่แข่งเจ็บนะไม่เกี่ยวเพราะ นักเตะเป็นนักกีฬาอาชีพครับแม่งเล่นมาตรฐานพอๆกันหมดแหละไม่เกี่ยวกันหรอกเนาะ แมนยูเปลี่ยน เล่นบอลเป็นบอล passing มากขึ้นมีการชิ่งหนึ่งจังหวะในแดนกลางชิ่งสามเหลี่ยมกันมากขึ้นนะครับ movement คือให้แล้วไปให้แล้วไปเยอะขึ้น ก็นำไปสู่ประตู ตีไข่แตก ตอนตีไข่แตกมีใครรู้สึกบ้างไหมว่า เอาเว้ยแมนยูกลับมาแล้วหรือคิดว่าโอ้เดี๋ยวแม่งก็โดนลูกที่3เชื่อเถอะว่าต้องมีคนคิดว่าเดี๋ยวแม่งก็โดนลูกที่3เพราะอะไรเพราะว่าแฟนผีตอนนี้ สภาพจิตใจแม่งแย่กว่านักเตะอีก นะ แต่นักเตะ มันสู้กว่าอยู่แล้วนะครับ พอจังหวะตีลูกที่ตีเสมอ 2-2 ได้อะโอ้โหแทบจะร้องลั่นบ้าน คือ คุณรู้ไหมว่าการเป็นที่เราเชียร์แมนยูมา ตั้งแต่ยุค 90 เนาะ กว่ามันได้ 3 แชมป์กว่ามันจะ อะไรมา หมดยุคเฟอร์กี้ไปนี่แม่งเริ่มห่อเหี่ยว โซชากลับมาเริ่มรู้สึกดีขึ้นแต่ก็ดีในช่วงแรกเพราะมันเป็นวัฏจักรของฟุตบอลครับมันจะมีช่วงฮันนีมูนเนาะหลังๆก็ทรงๆ แต่ นั่นแหละ เราไม่มาแบบหมายว่าเฮ้ยคนนี้เหมาะไม่เหมาะแต่คือถ้าเขาคือยูไนเต็ดเราก็ต้องเชียร์เขาครับ ไม่ว่ามันจะดีไม่ดีเก่งไม่เก่งในสายตาเรานะแต่อันนี้ผมบอกเลยว่า ตั้งแต่ผมดูมาเนี่ยจังหวะ timing ของการเปลี่ยนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะ ยุคนี้นะ หรือเอาง่ายๆว่าในเกมนี้ก็ได้เอาเกมนี้ก่อนก็ได้ จังหวะเปลี่ยนบอลปุ๊บพอเสียบอลปุ๊บแล้วเปลี่ยนจากลูกะกลับไปเป็นรับอะเกมนี้ทำได้ดีนะ ดีกว่าเกมที่แล้ว แม่งเอ้ยโดนไป4ลูกอายชิบหายอายโคตรโคตรโคตรอายคือเลิกเปิด Facebook ไปเลยวันนั้นน่ะโดนไป4เช้ามาไม่คุยกับใครเงียบขรึมเป็นคนสุภาพเงียบขรึมไม่ร่าเริง ไม่คุยกับใครเลยนะ แต่บอกเลยว่าวันนี้จะเป็นวันที่อารมณ์ดีเพราะว่าอะไรเพราะสุดท้ายมันได้จังหวะลูก 3-2 จากคริสเตียโนโรนัลโดลูกนั้น โอ้โห เหมือนฟ้ามาโปรด แต่อันนี้บอกก่อนนะผมมั่นใจเลยว่าแมนยูอ่ะยังไงก็ถ้าพอตีลูกตี 2-2 ได้ปุ๊บผมมั่นใจว่าแมนยูมาแล้วแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะทุกอย่างในครึ่งหลังอ่ะมันเข้ากฎ 2-0 มากอ่ะครึ่งแรกคุณคือมันเป็นกฎทองฟุตบอลนะครึ่งแรกนำ 2-0 แล้วครึ่งหลังอ่ะจะโดนพลิกแซงหรือโดนตีเสมอได้แม่งคือแม่งเป็น กฎศักดิ์สิทธิ์หรือกฎอะไรสักอย่างของฟุตบอลน่ะมันชอบเป็นอย่างนี้ประจำ นั่นแหละครับ แต่ว่าครึ่งหลังอ่ะต้องบอกเลยว่าโซชาแก้เกมดีมากเพราะอะไร โซชาเล่น off the ball จากแนวหลังลูกทีมวันนี้ครึ่งหลังแม่งเหมือนทีมคนละทีมสมาธิแม่งดีมาก แม่งดูไม่ตื่นครึ่งแรกแม่งเล่นตื่นตื่นและที่สำคัญคือถอดอีน้องไม้เขียวออก คือกินวูด เราหวังกับเขาระยะยาวไม่ได้จริงๆนะ คือเขา เป็นนักเตะที่มีฝีเท้าดีอะไรดีแต่เรายังหวังกับเขามากไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นดาวรุ่งเขา บางนัดมาบางนัดก็ไม่มาซึ่งหลังๆส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมาด้วยหลังๆนะ ก็เปลี่ยนตัวลง ส่งคาวานี่ลงถ้าส่งคาวานี่ลงเนี่ย มันมีตัวช่วยไล่บอลน่ะ คือแบ็กอะแนวหลังอะไม่เหนื่อยแน่ๆเพราะจะใช้กินวูดหรือรัดฟอร์ด2ตัวเคี้ยเนี่ย แม่งยืนลอยเลยมันไม่ลงมาไล่นะมันไม่ค่อยลงมาไล่รัดฟอร์ดเมื่อก่อนขึ้นมาแรกก็ไล่ หลังๆมันไม่ไล่บอลแล้วมันไปรออยู่ข้างหน้าอย่างเดียวเลยไปกลางมุ้งรออย่างเดียว กลายเป็นโรนัลโดแม่งต้องลงมาไล่อ่ะ นั่นแหละผู้เฒ่าแม่ง35 36แล้วแต่ไอเด็กหนุ่มอายุเพิ่ง20ต้นๆกันเนี่ยมันไม่ไล่บอล เป็นผมผมก็อยากจะเงยแต่เอามันจะเป็นแท็กติกก็ได้วางไว้สำหรับโต้กลับสองข้างนะอาจจะตอนแรกโซชาคิดว่าวางไว้โต้กลับสองข้างยืนลอยไว้ตัวอื่นลงมารับอะไรอย่างนี้ แบ็คโคตรเหนื่อยครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังอ่ะ เอาคาวานี่ลงมามีเจดอนซันโชมีป็อกบาลงมาช่วยได้ดีป็อกบามีประโยชน์กว่าแม็กโทมิเน่ว่ะ เพราะว่า แม็กโทมิเน่ มันจะมีจังหวะที่เขาเรียกว่าจังหวะนรกของแม็กโทมิเน่คือมันจะเล่นไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนในบางจังหวะ ประเภทแบบเพื่อนจ่ายลายนี้มันวิ่งลายนี้ เพื่อน จ่ายลายของมันอะแต่มันวิ่งไปก่อนบอลล็อกตัดหลังมันอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นจังหวะอย่างนี้ตลอด บ็อกบาลงมาในกลาง ก็มีตัวที่เป็น playmaker คู่2ตัวเต็มๆในที่นี้คือเฟสแล้วก็บ็อกบาเฟสนี่ playmaker นะครับไม่ใช่ box to box อะไรอย่างที่ไปบอกกันว่ามันเป็น box to box นะ เฟสเป็น advanced playmaker แต่โซชาจับยืนเล่นตรงกลางคู่กับตรงอีกตัวมันก็ต้องลงมาเป็นตัวทำเกมต่ำเนาะนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะเห็นว่าถ้าคุณสังเกตดีๆวิธีการดูบอลที่ดีสุดคือดูตอนที่มันไม่มีบอลครับ จริงๆเพราะถ้าคุณดูตอนไม่มีบอลคุณจะรู้ว่าทำไมผู้จัดการทีมแต่ละคนถึงส่งนักเตะคนนี้ลงจังหวะทั้งที่กูว่ามันเล่นห่วย เฟสเป็นผู้เล่นในแนวรุกแล้วอ่านจังหวะของการเล่นบอลรุกได้ดีมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจทำไมโซชาถึงเอามันลงอยู่นั่นแหละเพราะมันอ่านจังหวะได้ดีแต่ว่ามันยังมีเรื่องของความเนียนในการเล่นให้เข้ากับ ตำแหน่งบทบาทที่ได้รับเท่านั้นเองนะ แต่ว่า สุดท้ายอ่ะ เกมนี้มันก็จบเหมือนเขียนบทเอาไว้ ตัววันนี้แต่ว่าจังหวะเซฟเดเคอานี่ก็สุดตีนะจังหวะ2จังหวะซ้อนๆอ่ะโอ้โห นึกว่าจะหายถ้าเอาจริงๆถ้าจังหวะนั้นหายนี่คือแมนยูแพ้แน่นอนอ่ะปิดไฟกันปิดไฟนอนได้เลยปิดทีวีนอนไม่ต้องดูแล้วบอกเลยจังหวะนั้นถ้าเข้ากลับบ้านนอนครับไม่ต้องดูแล้วแต่พอไม่เข้าปุ๊บแมนยูชนะแน่นอน เรียบร้อย จบเกม 3-2 โอ้โห ฟอร์มแต่ละคนเนาะ จังหวะของวันบิสซาก้าวันนี้วันบิสซาก้าขึ้นลงดีนะใครบอกว่ามันเล่นเกมบุกไม่ดีวะ กูว่าแม่งเล่นดีนะเพราะว่าวันบิสซาก้านี่จริงๆมันเป็นตัวปีกเก่านะครับมันเป็นปีกมาก่อนตอนเป็นเยาวชนมันเล่นตำแหน่งปีกมาก่อนมันไม่ได้เป็น แบ็กกองหลังมันตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะ มันเป็นปีกมาก่อนตัวริมเส้นแต่เขาจับมันลงมาเล่นเกมรับเพราะมันมีความเร็ว ที่มัน tackle ได้ดีเพราะมันมีความเร็วมันคล่องตัวแล้วมันเป็นตัวรุกมันอ่านจังหวะของตัวรุกได้ดีนั่นแหละคือเหตุผลที่มันเกิดมันดังขึ้นมามีชื่อเสียงจากตำแหน่งฟูลแบ็กนะครับ ลุคชอนี่ไม่ต้องพูดถึงวันนี้เล่นได้ตามมาตรฐาน ของลุคชอฝั่งซ้ายคือถ้ามีชออยู่กูก็อุ่นใจนะครับมีเตเลสก็อุ่นใจในเกมบุกแต่เกมรับก็เสียวตูด นะ แต่ วันนี้ แม็กควายอ่ะ มีแม็กควายนี่ออกแนว ดีครึ่งแย่ครึ่ง ครึ่งแรก2ประตูที่เสียไปเพราะเจ้าประคุณขาดสมาธิเสียสมาธิแล้วก็หลุดจากตำแหน่งที่ต้องทำตลอดเลย คือคุณ เป็นกองหลังเซนเตอร์คุณต้องไปประกบตัวที่เล่นลูกกลางอากาศที่ดีสุดคุณก็ไม่ประกบ คุณไปยืนโซนไปประกบตัวอื่น คือจริงๆอ่ะเซนเตอร์ฮาล์ฟอ่ะมันต้องเป็นตัวประกบเนาะ แล้วก็ให้ตัวผู้เล่นที่เป็นแดนกลางมายืนคุมโซนไว้ให้ แต่นี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมมาแล้วคิดว่าให้เซนเตอร์ยืนระวังในจุดโซนรับผิดชอบเป็นหน้าที่และให้ตัวอื่นคอยประกบตัวอาจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับแต่ก็เห็นว่าจังหวะแบบนี้มันพลาด และพลาดหลายครั้งแล้วด้วย แมนยูตอนนี้มีปัญหาเรื่องการตั้งรับลูกเตะมุม อีกแล้ว สังเกตเห็นมาหลายนัดแล้วว่าเริ่มมีปัญหาการรับมือลูก set piece น่าจะต้องแบบติวเข้มเพิ่มอีกแต่ว่าก็กำลังพัฒนาดีขึ้นแหละเนาะ คู่เซนเตอร์อีกตัวอย่างวิกตอร์ลินเดเลิฟวันนี้ลินเดเลิฟเล่นได้น่า love อยู่นะไม่ลกไม่ลนอะไรก็เล่นได้ตามมาตรฐานแต่พี่แก บางใจบางนิดนึงปะทะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จังหวะที่โดนเขาเบียดเข้าไปแล้วยิงโอ้โหใจหายวาบ มีจังหวะนึงอะกองแนวรุกอะอตาลันต้าเบียดเข้าไปหลุดเข้าไปอะเชี่ยตัวเท่าลูกหมา เนี่ยมีความรู้สึกว่าลินเดเลิฟมันตัวเล็กจังวะทั้งที่ความจริงมันตัวไม่เล็กนะแต่ทำไมอยู่ในสนามรู้สึกตัวมันเล็กสังเกตไหมน่าจะเป็นเพราะตัวบางเนาะไม่ค่อยหนา นะครับคู่กลางทีนี้มิดฟิลด์คู่กลางเฟสเนี่ยวันนี้พระเอกถ้าไม่เจ็บต่อเนี่ย น่าจะอยู่เป็น man of the match อะเอาพูดตรงๆไม่น่าจะเป็นบูโน่หรอก ไม่น่าจะเป็นพวกบูโน่อะไรนั้นหรอกจริงๆอะ เด่นกว่าเยอะ ทำทุกอย่างในแดนกลางทำที่คนไม่เห็นน่ะทำที่คนดูไม่ค่อยเห็นแล้วก็ไปด่ามันน่ะนั่นแหละมันทำตรงนั้นน่ะให้ทีม ส่วนแมตโทมิเน่ก็เล่นได้ตามมาตรฐานนะ ฝั่งขวาฝั่งซ้ายปีกสองข้าง กรีนวูดกับรัดฟอร์ดนี่ให้ความดีความชอบในแง่ยิงประตูตีไข่แตกได้ส่วนกรีนวูดนัดนี้เล่นแล้วมาหายหายไม่ค่อยมีส่วนร่วม ก็ตามสภาพครับเด็กดาวรุ่งเราหวังอะไรเขามากไม่ได้ ส่วนบูโน่วันนี้บูโน่เล่นได้ดีตามมาตรฐานนะ แต่เล่นได้โดดเด่นจริงๆคือคริสเตียโนโรนัลโดเช็ดเข้ มึง36แล้วเหรอวะอายุเท่ากูเลยอ่ะ มึงเล่นแบบเหมือน มึงเล่นได้เต็ม90นาทีแบบจริงๆถ้าคนตัวนักเตะวัยนี้แม่งส่วนใหญ่เล่นไม่ค่อยจบนะ แม่งประมาณนาที70นี่คือต่อถอดพักแล้วอ่ะเล่นยืนพื้นในชั่วโมงนึงคือก็เก่งสุดแล้วเนี่ยนี่คือเล่นได้เต็มแมตช์ พี่จะฟิตไปไหนนะครับ ส่วนตัวสำรองที่ลงมา ก็ป็อกบาเล่นได้ดีไหม ก็โอเคนะป็อกบาเล่นได้โอเค ไม่มีจังหวะ ผิดพลาดอะไรจังหวะ off the ball ก็ทำได้ดีประคองเพื่อนได้ในแดนกลางลงมาช่วยเกมรับเชื่อมบอลทำทุกอย่างได้ค่อนข้างจะดีเนาะ ส่วนอีกคนนึงเจดอนซันโชก็กำลังปรับตัวให้เข้ากับทีมดีขึ้นเรื่อยมีจังหวะที่พาบอลขึ้นไปทางริมเส้นบ้างอะไรเงี้ยทำได้ดี เขามีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีอยู่แล้วนะครับก็ทำได้ดีแหละ ทำได้ดี ได้กลางๆนะนี้นะถามว่าทำได้กลางๆ เอดิสันคาวานี่ อาจจะไม่มีชื่อทำประตูแต่ว่าเขาไปอยู่ในจุดที่เป็นจุดป้วนเปี้ยนจุดอันตรายอ่ะ ผู้ชายคนนี้กองหน้าคนนี้ off the ball นี่สุดยอดจริงๆนะฮะเสียดายที่เขามาอยู่กับเราตอนอายุเยอะไปหน่อยนะ ก็ส่วนมาติด ลงมาแทนเฟรดที่เจ็บ ก็ ลงมาตอนมาติดลงมานี่ก็เสียวนะเพราะว่าพี่แก เล่นแบบเล่นเก๋าอะเล่นเชิงเก๋าคือประคองรักษาพื้นที่คุมเชิงมากกว่าไล่บอลยังไม่ค่อยนี่ครับนิดนึง มีบ้างแต่ก็มากไม่ได้เพราะแรงแกไม่ค่อยมีนะฮะ ส่วนวันนี้ผมประทับใจ อะไรของเกมแมนยูเจออตาลันต้าอย่างแรกเลยคือ ชนะเป็นแล้วชนะแล้วชนะในบ้านด้วย นัดต่อไปคู่แข่งนัดต่อไปน่าจะเสียวตูดอ่ะน่าจะเสียวอ่ะบอกเลยน่าจะเสียวเพราะว่าแมนยูชนะแล้วแล้วมันจะเป็นลูปโซชาที่มันจะพีคขึ้นเรื่อยๆเนาะ ก็ยังไง ประทับใจในชัยชนะประทับใจแท็กติกวันนี้สุดยอดมากทำได้ดีนะครับก็ สุดท้ายแล้วถ้า เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็เสนอความเห็นมาได้นะครับแล้วก็อยากจะฝาก ให้กด Subscribe ติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ